คุณแม่เราควรทำไงบ้างคบแฟนคนนี้ได้3 เดือนเขาให้เราดูแลพอผิดนัดแค่ครั้งเดียวด่าเราขึ้นมึงกูเลย <laughs> แล้วยังไปบอกอีกว่าจะไปคบคนอื่นไม่คบเราแล้ว
แค่3 เดือนลูกเรารู้แล้วว่าเขาเป็นยังไงแค่3 เดือนเนี่ยเรายังไม่ถือว่าเป็นแฟนเป็นคู่รักนะลูกแค่เราดูใจกันเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ก็ถอยออกมาถ้าเราอยู่นานกว่านี้เรายิ่งจะทุกข์นะลูกแค่3 เดือนเนี่ยยังถือว่ายังเป็นข้าวใหม่ประมาณนะ ยังความรักยังหอมหวานอยู่นะลูกนะใช่
แล้วยังเป็นแบบนั้นเลยแล้วจะเป็นขนาด
แค่3 เดือนยังเป็นแบบนั้นอ๋อถอยออกมาเถอะลูกอย่าเอาตัวเองไปอยู่กับความทุกข์นะคะถอยออกมาเถอะนะคะไม่ต้องไปสนใจนะคะ
นรกอย่างนั้นแหละ ผมเค ยอธิบายให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วความรักช่วงเริ่มต้นเนี่ยเป็นเหมือนผู้หญิงท้องผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ
จ้า
ผู้หญิงท้องเนี่ยเวลา เด็กท้องอยู่ในครรภ์แม่เนี่ย9 เดือนนะครับมันจะเป็นการปรับตัวระหว่างเด็กกับแม่ถ้าเข้ากันได้นะครับเด็กก็จะคลอดออกมามีอายุขัยเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้ากันไม่ได้มีสภาวะแทรกซ้อนเด็กอาจจะเป็นนั่นเป็นนี่แม่อาจจะเป็นนั่นเป็นนี่สุดท้ายเด็กอาจจะแท้งไป
จ้า
นะครับคือการเข้ากันไม่ได้ระหว่างแม่กับลูกหรืออาจจะหนักหน่อยแม่อาจจะเสียชีวิตเลยก็ได้เพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนกันครับในระหว่าง
จ้า
1-6 เดือนมันคือการปรับตัวเข้าหากันถ้าเราเข้ากันได้หลังจากเดือนที่6เป็นต้นไปเราก็จะมีดวงคู่ที่เราได้ใช้ร่วมกัน
จะไม่ จ้า จ้า
แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ากันไม่ได้ครับมันก็อาจจะเลิกลากันไปโดยบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่ทราบสาเหตุบางครั้งเขาก็เทไปเลยอย่างที่นั่นนี้เขาบอกว่าเตะปักนะครับนั่นนี้จะใช้ภาษาว่าเตะปักการเทคือมันต้องเข้าใจนะครับมันคือการปรับตัวเข้าหากันเมื่อมันเห็นแล้วว่ามันเข้ากันไม่ได้เราก็แค่ถอยแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ใช่ถอยออกมาแต่ลูกอย่าเราอย่าเอาตัวเองไป อยู่กับความทุกข์นะคะแค่3 เดือนเนี่ยถ้าเขามีพฤติกรรมแบบนั้นก็หยุดเถอะลูกนะคะเราถอยออกมาดีกว่า
สำหรับใครที่อยากปรึกษาอยากได้รับคำแนะนำนะครับจะเป็นการได้รับคำแนะนำแบบตลอดชีวิตเลยนะครับไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรหลังจากนี้สมมติว่าได้คนรักกลับมาแล้วแล้วหลังจากนั้นมีปัญหาเกิดขึ้นอีกหรืออะไรก็ตามนะครับสามารถที่จะปรึกษาได้ตลอดเลยนะครับมีค่าใช้จ่าย199 บาทนะครับสำหรับการรับพิธีการแล้วก็รับคำแนะนำนะครับก็ใครสนใจก็สามารถที่จะทักได้นะครับทักเข้าไปในไลน์ได้เลยนะ